สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาลองเล่นนะครับเจ้าตัวกล้อง Fujifilm GFX100RF ตัวนี้กันครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง Medium Format ที่เขาไม่ใช้คำว่า Compact เลย แต่เขาใช้คำว่าเจ้าตัวเป็นกล้อง Medium Format นะครับที่เป็นเจ้าตัว Fixed Lens ตัวเนี้ยจะได้เลนส์นะครับที่เป็นเจ้าตัว GF นะครับ 35 มิล f4 แรงเป็นนะครับก็ประมาณ 28 มิลมีความใกล้เคียงนะครับกับเจ้าตัว Leica Q เลยนั่นเอง body ครับค่อนข้างจะดีงามมากๆเลย มีหลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้างจะน่าสนใจกับตัวนี้นะครับจะเป็นไงบ้างเราไปชมกันครับเรามา preview รอบตัวนะครับของเจ้าตัว Fujifilm นะครับ GFX100RF ตัวนี้กันนะครับนี่ซึ่งตัวนี้จะเป็นกล้องตัวแรกนะครับที่เป็นเจ้าตัว Medium Format แล้วก็เป็นเลนส์ fix ในตัว ก็คือจริง ๆ ถ้าพูดตามตรงก็คือจะ feel แบบเป็น Compact นั่นแหละครับ ซึ่งตัวเนี้ย body นะครับมีความเล็กบางนะครับ คืออกมันอาจจะไม่ได้บางขนาดนั้นเว้ยแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันคือ Medium Format อะผมว่ามันใช้ได้เลยนะ มันค่อนข้างจะบางนะครับ ซึ่งสเปคตัวนี้นะครับจะได้เซ็นเซอร์ที่เป็นเจ้าตัว 102 ล้านพิกเซลนะครับผมปรับให้ดู นี่นะครับ ตัวนี้จะได้ตัว 102 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วตัวนี้จะได้เซ็นเซอร์ตัวเดียวนะครับ กับเจ้าตัว Fujifilm X100 นะครับ Mark II เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ X Processor 5 นะครับ ตัวนี้ตัวชัตเตอร์จะเป็นเจ้าตัว Leaf Shutter แล้วก็มี Film Simulation นะครับ ให้เราเลือกนะครับถึง 20 แบบนะครับ รวมเจ้าตัว Leola Edge นะครับด้วยนั่นเองนะครับ ตัวการ์ดตัวนี้นะครับจะใส่ได้ทั้งหมด 2 สล็อตครับ นี่นะครับใส่ได้ทั้งหมด 2 สล็อตนะครับ ก็เป็น Dual นะครับ UHS 2 เลยนั่นเอง แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้เป็น W 235 นะครับ S ก็ให้ประสิทธิภาพที่ทนนะ เขาเคลมนะครับว่าใช้ได้ประมาณ 820 รูปนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ถ้าพูดถึงสเปควิดีโอก็คือรองรับนะครับ เจ้าตัววิดีโอ 4K ด้วย ซึ่งผมเปิดเมนูวิดีโอให้ดูนะครับ อันนี้นะครับก็คือเจ้าตัวโหมดวิดีโอเนาะ ซึ่งผมให้ดูนะครับว่าอันนี้เราสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้สูงสุดก็คือเจ้าตัว 4K นะครับ 30 fps แต่มีเจ้าตัวดีไซน์ 4K ด้วย แต่มันจะไม่ได้มีแบบโอ้ย high bitrate อะไรขนาดนั้นนะครับ ที่เป็นแบบใช้งานจริงจังอะรวมๆนะครับตัวนี้ก็ยังได้ All Intra นะครับ 360 Megabit per second นะครับ ซึ่งก็ถือว่าไฟล์นะครับค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลย body แม้ว่าตัวเนี้ยจะดูค่อนข้างจะเล็กนะครับ แต่ body น้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณ 735 กรัม ซึ่งถามว่า 735 กรัมหนักไหม ก็ไม่ได้หนักมากมายนะครับ ยังสามารถพกพาได้เทียบกับตัวใกล้เคียงกันนะครับ อย่าง X100 Mark 6 นะครับ ก็จะมีนะครับอยู่ที่น้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณ 500 กรัมนิดๆนั่นเองครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเลนส์นะครับ GF 35 มิล f4 ซึ่งถ้าเทียบกันนะครับก็คือจะได้ประมาณ 28 มิล f 3.1 นั่นเอง ที่สำคัญตัวนี้ข้อดีที่ผมชอบคือตัวนี้จะมี ND4 stop นะครับมาให้ในตัว ซึ่งก็ทำให้เรานะครับทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าเราใช้งานใช่ปะตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวนะครับที่ปรับนะครับเจ้าตัว Tele Converter เนาะสามารถปรับได้เลยนะครับ มันสามารถปรับนะครับระยะนะได้ที่ 45 มิล 63 มิล แล้วก็ 80 มิล ซึ่งมันแปลว่าเราสามารถ convert นะครับได้เป็น 35 มิล 50 มิล แล้วก็ 63 มิลนะครับ โดย f อยู่เท่าเดิม แต่ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเนาะว่าเฮ้ยในการ crop นะครับมันก็จะเป็น feel แบบ digital crop นั่นแหละ ไม่ได้เป็น crop นะครับแบบเลนส์จริงๆนั่นเองครับ ซึ่งผมทำให้ดูเนาะนี่ฟึบนะ crop นะครับไปเรื่อยๆ แล้วตรงเนี้ยมันก็จะมีบอกไว้ตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะมีบอกว่าเฮ้ยตอนนี้นะครับมีระยะนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ 63 มิลอ่ะไปอีกทีหนึ่งอยู่ที่ 80 มิลนะครับก็สามารถทำงานนะครับได้สบายๆเลยนั่นเองก็ด้วยพอเราเป็น 80 มิลอะระยะนะครับตัวพิกเซลนะครับจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 20 ล้านพิกเซลก็ถือว่าเพียงพอเนาะต่อการใช้งานทั่วๆไปแล้วนั่นเองนะครับสิ่งที่น่าสนใจของตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว dial ตัวนี้นะครับคือ dial ที่เป็น Respect Ratio นะครับเราสามารถปรับนะครับได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับนี่ เป็น 16 ต่อ 9 นะครับ เป็น 65 ต่อ 24 17 ต่อ 6 นะครับ แล้วก็ 3 ต่อ 4 ซึ่ง 3 ต่อ 4 กับ 17 ต่อ 6 อ่ะ มันเป็นอัตราส่วนใหม่นะครับ ที่เพิ่งมาในเจ้าตัวกล้องดิจิตอล ก็น่าจะทำให้การใช้งานนะครับ ของเราๆอ่ะสนุกมากยิ่งขึ้นเนาะ 3 ต่อ 4 นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับผมพวกแบบ Instagram แนวตั้งอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ 17 ต่อ 6 นะครับ ก็จะเป็นฟิล์มเป็น movie นิดนึงเนาะ 1 ต่อ 1 7 ต่อ 6 นะครับ 5 ต่อ 4 custom นะครับ ได้ 4 ต่อ 3 3 ต่อ 2 อะไรพวกเนี้ยมันได้อยู่แล้วแหละ ซึ่งก็จะทำให้เรานะครับสามารถตัวเนี้ยมันก็จะ preview ได้เลยเว้ยว่าเราอยากได้ตัว Aspect Ratio นะครับที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรานะครับสามารถถ่ายภาพนะครับได้สนุกมากยิ่งขึ้น รวมถึงนะครับตัวเนี้ยก็จะมี dial นะครับที่สามารถปรับนะครับได้หลากหลายแบบเลยเนี่ยสามารถปรับนะครับเป็น Digital Crop ได้นะครับนี่ ผมขออนุญาตปรับก่อนเนี่ยนะครับเปิดปิด ND filter คือตรงเนี้ยซึ่งจริงๆต้องบอกว่าตรงนี้นะครับเราสามารถ custom นะครับได้เพิ่มเติมว่าเฮ้ยเราอยากได้นะครับการทำงานลักษณะไหนนั่นเองครับรวมๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ body นะครับตัว Fujifilm RX 100 RF นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างจะหล่อเหลาเอาการเหมือนกัน ความหนากว่า X Pro นิดนึงดีไซน์คล้ายๆ X100 Mark 6 นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็น combination ที่ระหว่างเจ้าตัว X100 Mark 6 กับเจ้าตัว GFX นะครับซึ่งถามว่าประทับใจอะไรผมว่ามันคือ medium format ที่เล็กแล้วก็เบามากๆโอเค ถามว่าจะให้ติอะไรผมว่าค่ารูรับแสงอะพอมันเป็น F4 อ่ะมันก็อาจจะนิดนึง ถ้าคนถ่าย street อาจจะโอเคนะ ได้คุณภาพไฟร้อยล้านนะครับ ใน body ที่ไม่ได้หนักมาก แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยถ้าคุณเอาไปถ่ายทั่วๆไป ผมว่าค่า F อ่ะมันยังมีรู้สึกว่ามันแคบไปนิดหนึ่งนั่นเองสำหรับผมนะ ตัว Fujifilm นะครับ แน่นอนนะว่าจะมาพร้อมกับเจ้าตัว film simulation นะครับนี่ นะครับ อ๋อแล้วก็ตัวนี้ตัว Record File นะครับ ก็เป็นได้ทั้ง Compress Lossless นะครับ Uncompress เนาะนี่ แล้วก็ JPEG นะครับ ตัว Film Simulation นะครับ ก็มีตั้งแต่ Provia นะครับ Standard Vivia Astrea Classic Chrome Real Edge นะครับ Pro High Neg Classic Neg นะครับ Nostalgic Neg Eterna Eterna Bit Bypass นะครับ Across Monochrome นะครับ Sepia นั่นเองอ๋อแล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็น EVF ในตัวเนาะก็ให้ความใหญ่นะครับเขาเคลมว่าเคลมใหญ่ประมาณ GFX 100S Mark II แต่ถามว่าอ่ะด้วยเทียบกับ body นี้ใส่มาไซส์นี้แล้ว not that bad ครับ ใช้งานได้เลยสบายๆครับ อื่นๆก็ Fuji X100 ครับ เน้นๆนะครับ ประมาณนี้อ๋ออีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คืออุปกรณ์นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างอ่ะตัวนี้นะครับ ก็จะมีมาให้ในตัวทั้งหมดเลยก็สะดวกสบายครับ มากๆ โดยที่เราไม่ต้องซื้อยกเว้นแท่นชาร์จนะครับที่จะไม่มีมาให้ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ Fujifilm นะครับที่เป็นXT30 Mark II ก็จะไม่มีแท่นชาร์จนะครับมาให้อยู่แล้วนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับก็มาส่องไฟล์ครับที่ได้จากเจ้าตัว GFX100RF กันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไฟล์ JPEG ล้วนๆเลยนะครับ ผมมีการผสมสี มีการผสมอัตราส่วนนะครับ ไปประมาณนึงเนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ลองแบบชิลๆเลยนะครับ ก็ถ่ายทั่วๆไปด้วยความ f4 นะครับ คือ Medium Format อ่ะพอเป็น f4 อ่ะมันก็ยังมีความละลายหลังนะครับสำหรับใครที่ต้องการถ่าย Portrait เว้ยสำหรับงาน Portrait ครับจะเหมาะสมนะครับลักษณะที่เป็นเจ้าตัว Street Portrait นะครับถ่ายชิลๆไม่ได้เน้นละลายหลังขั้นสุดครับ แต่จะเน้นในความสวยงามนะครับของบรรยากาศด้วย ต้องบอกเลยครับว่าใน condition นี้จะเหมาะสมมากๆเลย อันนี้เนี่ยสีแบบ Classic Chrome นะครับง่ายๆเลยประมาณนี้นะครับ Provia อะไรประมาณนี้ ก็อันนี้นะครับลองเปลี่ยน film simulation ไปนะครับ ก็ให้ความสวยนะครับที่เพิ่มเข้ามาคือมีโทนที่มีความแตกต่างนะครับ ชัดเจนแล้วก็รู้ได้เลยนะครับว่าเฮ้ยเป็นรูปนะครับจาก Fujifilm นั่นเองครับ แล้วก็ผมให้ดู bokeh เนาะประมาณ f4 นะครับก็จะได้ bokeh ประมาณนี้นะครับ คือ ถ้าถามผมอะพูดเลยนะครับว่าเฮ้ยไม่ต้องคาดหวังมากสำหรับเจ้าตัว bokeh ตัวนี้นี่ประมาณนี้ อันนี้แบบ crop เลยนะครับเป็น medium shot เนาะ นี่ย้อนแสงนะครับ คุณภาพเลนส์ดีมาก ด้วยความเป็นฟูจินอนอยู่ละยังไง คุณภาพเลนส์นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเนาะนี่ลองใช้ Portrait เล่นๆนะครับ ลองใช้ crop mode ดูบ้างนะครับ ก็คือจะเป็นเจ้าตัว Telecon เนาะก็ใช้นะครับที่เป็นเจ้าตัวแปลงเป็น 45 มิลก็คือ 35 มิลประมาณนี้แหละครับก็ได้ประมาณนี้แล้วก็ปรับอัตราส่วนนะครับ มาเป็น 5:4 เนาะอันนี้เป็น 65 ต่อ 20 กว่าๆนะครับ นี่ประมาณนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับนี่ ลองปรับเล่นไปเรื่อยๆครับสำหรับนะครับเจ้าตัว Auto Focus นะครับที่เป็นเจ้าตัว AFC นะครับก็จะได้นะครับมี limit การใช้งานนะครับอยู่ประมาณหนึ่งก็ลองดูนะครับว่าเฮ้ยนะครับเราใช้งาน AFC นะครับหนักขนาดนั้นไหมแล้วก็ลองดูผลลัพธ์นะครับที่ได้ว่าเฮ้ยสำหรับเรานะครับเพียงพอหรือไม่ครับ อันนี้นะครับก็ใช้นะครับเจ้าตัว 65:24 นะครับในการถ่ายรูปก็ได้ความยาวประมาณนี้ครับก็มันจะ feel คล้ายๆนะครับเจ้าตัว Expand นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเฮ้ยผมถ่าย RAW แล้วก็แม่งเจ๋งมากเว้ยคือวันที่มันยังไม่เปิดตัวเราสามารถดูนะครับเจ้าตัว raw file ได้นั่นเอง ซึ่ง raw file ผมให้ดูนะครับประมาณนี้นี่ประมาณนี้เลย พอเราเข้าไปที่ develop มันก็จะแปลงเป็นสีที่เป็นปกตินะครับ แล้วเราก็สามารถเล่นทีหลังได้ว่าเฮ้ยเราอยากได้สีอะไรแต่ด้วยความมัน early bird มากๆ ต้องยอมรับตามตรงครับว่าวันนี้นะครับมันสามารถทำนะครับเจ้าตัวปรับเจ้าตัว film sim ได้ละมี Astrea มี Classic Chrome นะครับด้านขวา Eterna Pro High นะครับซึ่งแน่นอนว่า อย่างคนอย่างผมครับ Classic Chrome นะครับ มีอยู่ไม่กี่ครับ Delta 8นะครับ รวมถึงนะครับ Classic Next ประมาณนี้นะครับที่สามารถจับต้องได้นะครับ แล้วก็ให้ดูนะครับอื่นๆอีกปุ๊บก็ดีงามนะก็คือสายยังไงก็สวยครับ คือมันเป็นกล้องที่ถ้าเราไม่ได้เน้น depth of field มากอะด้วยสีเอยอะไรเอยมันเป็นกล้องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไฟล์มันสวยนะครับได้ค่อนข้างจะง่ายเลยนั่นเองอันนี้ผมยังไม่ได้ cut นะพอเราใช้ Retro 65:24 นะครับเราก็สามารถมา uncrop นะครับภายหลังได้ นะครับเป็น original ได้นั่นเองประมาณนี้ครับขออนุญาตดูรูปนะครับจากรั้วแพลนนิดนึงนะครับขอวิสาสะเลยนะกันนะครับสิ่งที่คุณต้องกังวลนิดนึงนะครับอันนี้ มาเปรียบเทียบนะกันสิ่งที่กังวลคือสมมติพอคุณไปถ่าย indoor ไว้แล้วคุณใช้อาจจะ let's say โหมด A ก็ตามสิ่งที่คุณต้องระวังนะครับคือ speed shutter ที่มันอาจจะลงไปมากๆนะครับถ้าคุณปรับเป็น ISO ที่เป็นแบบต่ำๆไว้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับไม่มีการสั่นในตัวทำให้ตัวแบบนะครับหรือว่าตัวภาพของเราอาจจะมีอาการนะครับสั่นได้ค่อนข้างจะง่ายนั่นเองนะครับประมาณนี้ให้ดูรูป แต่ถ้า indoor ไม่มีปัญหาครับ เรื่องเป็นเรื่องปกติเลยนั่นเองก็ขอบคุณทาง รัวแพลนที่ ให้เราปล้นรูปนะครับนี่อันนี้ผลงานคุณรัวแพลนนะครับคือสวย งามจะจัดเลยเนาะประมาณนี้ครับสำหรับรูปที่ได้จากเจ้าตัว GFX 100 RF ครับ ก็หลังจากที่เรานะครับได้ลองเล่นกันมาทั้งวันแล้วนะครับที่แปลว่า 1 ชั่วโมงนะครับก็สำหรับผมสิ่งที่ประทับใจนะครับ1ก็คือไฟล์แหละตัว GFX นะครับมันได้ไฟล์คุณภาพที่มันดีมากๆอยู่แล้วนะ100 ล้านพิกเซลนะครับ Film Simulation Leola 8 Classic Next พวกเนี้ยผมชอบอยู่แล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมชอบมาตั้งแต่ Fujifilm นะครับที่เป็นเจ้า X100 Mark 6 ที่เรารีวิวกันไปมาเยอะมากๆแล้วนั่นเองนะครับถามว่าเลนส์ตัวนี้อึดอัดไหม 28 มิลเทียบกับเท่า 28 มิลเนาะผมถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็ทำงานนะครับได้ไม่ยากแต่ถามว่าถูกจิตถูกใจผมไหมต้องบอกว่าอาจจะไม่ขนาดนั้นเว้ยเพราะผมเป็นคนที่อันนี้ออกตัวไว้ก่อนเลยนะผมเป็นคนที่ไม่ชอบ 28 มิลอยู่แล้วเพราะว่ามันมีความกว้างเกินไปสำหรับผมแล้วก็ด้วยความที่ตัวใน F4 มันอาจจะทำ depth ได้ไม่เยอะแม้ว่าต้องพูดกันตามตรงครับตัวนี้เป็น medium format เนาะมันก็ทำ depth ได้ประมาณหนึ่งแต่สุดท้ายด้วยความ F4 อ่ะมันก็จะไม่ได้เบลอหลังมากขนาดนั้นซึ่งอาจจะเป็นสไตล์ผมที่ชอบเบลอหลังมากกว่านี้นั่นเองนะครับถามว่ากล้องตัวนี้เหมาะกับใครถ่าย street ผมเชื่อว่าได้แน่นอนชอบแน่นอนแล้วก็ถ่าย street 28 มิลชอบเนาะแล้วก็สามารถ crop นะครับผ่านเจ้าตัว dial ตรงนี้ได้ง่ายมากๆอันเนี้ยผมค่อนข้างจะรักเลย film sim ทุกคนชอบอยู่แล้วแหละทำงานได้สบายๆนะครับเรื่องอื่นๆ hood ตัวนี้ทุกอย่างมีมาให้ครบอันนี้ค่อนข้างจะครบครันนะครับเพราะว่าถ้าคุณใช้ X100 Mark 6 X100 Mark 5 นะครับหรือ X4 อ่ะพูดกันตรงครับคุณต้องแต่งกล้องให้มันหล่อเว้ยแล้วราคามันก็บวกอีกประมาณแบบอุปกรณ์เสริมแท้นะประมาณแบบอีก10,000ซึ่งตัวนี้มันให้มาครบในตัวนะครับในราคาประมาณแสนปลายๆผมยังไม่รู้ราคาจริงเนาะแต่คิดว่าแสนปลายๆนั่นเองนะครับถ้าถามว่าฟูจิควรปรับปรุงอะไรนะครับผมก็จะบอกเลยนะครับว่าเรื่องของ auto focus ครับถามว่าทำไมโอเคถ้าคุณใช้ AFS นะครับมันใช้งานได้เหรอแหละกล้องทุกวันนี้มันใช้งานได้เว้ยแต่พอผมใช้นะครับเจ้าตัว AFC ผมรู้สึกว่ามันก็ยังมีความแบบไม่เข้าอยู่ประมาณนึงนั่นเองก็ใครสนใจกล้อง compact ดีๆ สักตัวหนึ่งอยากได้เซ็นเซอร์ใหญ่ไฟดีๆ100 ล้านพิกเซล crop 80 กว่ามิลแล้วก็ยังได้แบบ 20 ล้านทำงานสบายๆนะครับก็ลองมาดูกันได้บอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่หลายคนน่าจะสนใจกันมากๆครับประมาณนี้แหละสำหรับ Fujifilm นะครับ GFX 100 RF ครับก็ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ